หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน
สวัสดีค่ะครูเกตนะคะ เนื่องในโอกาสที่เด็กๆนะคะ จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะครูเกตก็จะขออวยพรให้เด็กๆนะคะ ได้เข้าในรั้วโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็สมปรารถนาอยากเข้าโรงเรียนไหนก็ขอให้เข้าได้นะคะ และในอนาคตก็ขอให้เติบโตไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อยู่ในแบบที่ตัวเองชอบและที่ตัวเองรักนะคะ แล้วก็อยู่ในความถูกต้องและความดีงามนะคะ ก็ขออวยพรให้เติบโตไปอย่างเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
จะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น
สวัสดีค่ะครูกิฟต์นะคะ ความในใจที่คุณครูอยากจะบอกนักเรียนที่จบในปีการศึกษานี้นะคะ ทั้งสามคนเลยก็คืออ้วนบุ๊กแล้วก็แทนคุณนะคะครูอยากฝากไว้ว่าอยากให้พวกเราใช้ชีวิตให้มีความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา และสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ชีวิตคือการเรียนรู้ อย่าลืมที่จะเรียนรู้ไปกับชีวิตนะคะลูกนะคะ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะ และครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดี และมีอนาคตที่สดใสนะคะ สุดท้ายนี้การบ้านชิ้นสุดท้ายที่คุณครูอยากจะฝากก็คืออย่าลืมใช้ชีวิตให้มีความสุข กล้าที่จะเปิดโอกาสรับประสบการณ์ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ และอย่าลืมกันนะคะลูก บ๊ายบาย
จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เด็กๆชั้นป หก อ่านักเรียนก็จะประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้น นั่นก็คือจบชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ อันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น หลังจากนี้นักเรียนจะต้องไปพบเจอกับสังคมใหม่ ชีวิตใหม่ คุณครูก็จะขอให้นักเรียนนะคะ มีความสุขกับเส้นทางที่นักเรียนเลือก แล้วก็กับโรงเรียนที่นักเรียนตั้งใจจะไปเรียน หลังจากนี้ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็กลับมาเยี่ยมคุณครูบ้างนะคะ
ก็คุณครูนะคะ ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่จะจบจากที่นี่ไปนะคะ จบการศึกษา นักเรียนก็จะได้ไปเริ่มต้นทางเดินชีวิตใหม่ในทางข้างหน้า อาจจะเจอหนทางยากลำบาก แต่ครูขอให้หนูโชคดีในทางเดินข้างหน้านะคะ และประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
คิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้น
สวัสดีเด็กๆป หก ครูเกตขอให้เด็กๆที่จบป หก ในช่วงชั้นนี้มีแต่ความสุขความเจริญ การเรียนมีแต่ความก้าวหน้า ขอให้ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตภายภาคหน้าค่ะ
จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้
อ่าคุณครูก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ที่จะได้เรียนจบจากโรงเรียนวัดโบสถ์นี้ไปนะคะ คุณครูก็ขอให้หนูมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะคะ มีความสุขในการเรียนรู้นะคะ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตต่อไปค่ะ
กังวลใจ จะไปในทันใด
ครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับลูกๆทั้งสามคนนะครับที่ได้จบในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกแล้วนะครับ คุณครูก็ขอให้ลูกๆทั้งสามคนนะครับ ทั้งลูกแทนคุณ ลูกบุ๊ก ลูกอ้วนนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา จะกระทำอะไรหรือทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้พระคุ้มครองนะครับ แล้วก็ขอให้ลูกๆทั้งสามคนเป็นคนดีของสังคม พร้อมนำความรู้ที่ได้กลับมาพัฒนาบ้านของเราเมืองของเรานะครับ ท้ายนี้นะครับ คุณครูก็อยากจะบอกว่าขอให้ลูกทั้งสามคนนะครับ มีความสุขใช้ชีวิตอย่างมีสติ คิดก่อนพูด คิดก่อนทำ มีสติในทุกย่างก้าวที่ลูกจะเดินไปนะครับ ก็ขอให้ลูกทั้งสามคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ โชคดีนะครับลูกๆ Congratulations ครับ
ยังพร้อมจะยิน ดี
ครับยินดีกับนักเรียนป .หก ทั้งสามคนด้วยนะครับทั้งอ้วนบุ๊กแล้วก็แทนคุณนะครับขอให้ทั้งสามคนนะครับเจอเอ่อเส้นทางที่ตัวเองอยากเดินนะครับขอให้มีอนาคตที่สดใสทั้งสามคนครับ
อยากให้เธอได้
ขอให้หนูทั้งสามคน ทั้งอ้วน ทั้งคุณ ทั้งบุ๊กนะ ตั้งใจเรียนนะลูกนะคะ บุ๊กอะก็ต้องรู้จักระงับอารมณ์เพราะบุ๊กเป็นคนอารมณ์ร้อน อ้วนคำหยาบคายก็ไม่ต้องพูด คุณก็อย่าโกหกเยอะ ขอให้ทั้งสามคนโชคดีไปดีนะคะ ให้ทำแต่ความดี วันหนึ่งข้างหน้าได้ดีก็กลับมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนบ้างสวัสดีนะจ๊ะ โชคดีลูก บ๊ายบาย
ไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไป